สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ วันนี้ครับเรามารู้จักกับ Apple Watch ในเรื่องของประกันกันดีกว่าครับ โดยมาดูกันว่ารายการเสียที่ประกันของ Apple Watch ไม่ครอบคลุมมีอะไรกันบ้างนะฮะ โดยเพื่อนๆที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple ครับ จะรู้ว่าหากเครื่องชำรุดหรือบกพร่องจากการผลิตเนี่ย สามารถเคลมเพื่อเปลี่ยนเครื่องได้ทันทีนะฮะในบางกรณี ซึ่ง Apple Watch ก็เช่นกันครับ แต่นี่จะเป็นกรณีการครอบคลุมหรือการยกเว้นการประกันของตัวเครื่องตามแต่กรณีนะฮะ โดยอันดับแรกครับจะเป็นเงื่อนไขที่อยู่ในการครอบคลุมของประกันครับ นั่นก็คือเม็ดฝุ่นอยู่ภายในหน้าจอ ฝาหลังหลุดออกมาโดยเครื่องไม่เสียหายนะฮะ เซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นหัวใจมีฝ้าน้ำเกาะไว้นะฮะ โดยในกรณีแบบนี้ครับสามารถเคลมเพื่อเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ทันทีครับ แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นเหมือนกันครับว่าเครื่องจะหมดประกันทันทีเช่นกัน นั่นก็คือฝาปิดเม็ดมะยมแตกหรือหลุดครับ มีรอยขีดข่วนหนักนะฮะ ปุ่มหลุดหรือพังจากการกระแทกครับ เครื่องมีรอยตกกระแทกหรือว่าฝาหลังหลุดแบบมีรอยแงะหรือแตกเนี่ยฮะ ซึ่งในกรณีนี้ครับซ่อมได้ครับแต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของค่าใช้จ่ายได้ที่ทีมงานแปะลิงก์เอาไว้ให้ได้เลยครับ โดยเพื่อนๆที่วางแผนจะซื้อ Apple Watch ก็ศึกษาเอาไว้ให้ดีครับ จะได้รู้ว่าระมัดระวังจากจุดไหนจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังนะฮะ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ SPECPHONE TV แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ